หนึ่งในความภาคภูมิใจศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตของโคกหนองนาโมเดล สวนป่าริมธาร ที่มุ่งเน้นการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน โดยใช้หลักการจากปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างธรรมชาติและการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ป่า ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของดินและน้ำ แต่ยังสร้างระบบนิเวศที่แข็งแรงและยั่งยืน และชุมชนในพื้นที่ได้นำเอาโคกหนองนาโมเดลมาใช้ในการพัฒนาเกษตรกรรม และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีทั้งในด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม การเข้าชมสวนป่าริมธารนี้ไม่เพียงแต่จะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการทำเกษตรกรรม แต่ยังได้สัมผัสกับธรรมชาติอันงดงามและเงียบสงบของพื้นที่นี้
ค่ะจุดเริ่มต้นของการทำโคกหนองนาโมเดลแห่งนี้นะที่จริงเป็นความตั้งใจมาตั้งแต่ สมัยวัยทำงานเลยว่าเมื่อเราเกษียณเนี่ยเราอยากจะมีสวนเกษตรซึ่งเป็นสวนออร์แกนิกมีพืชผักผลไม้ที่เราปลูกเองวันหนึ่งนะคะได้ไปที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีได้พบท่านพัฒนาการจังหวัดท่านก็เชิญชวนให้เข้ามาสมัครในส่วนของโครงการโคกหนองนาโมเดล ค่ะพื้นที่ทั้งหมดนะคะยี่สิบห้าไร่ค่ะเราแบ่งออกมาเป็นสองโซนนะคะโซนที่หนึ่งก็คือเรามาทำในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันมีอยู่ยี่สิบฐานด้วยกันนะคะส่วนอีกโซนหนึ่งจะเป็นพื้นที่สิบไร่นะคะเราทำเป็นในส่วนของโซนท่องเที่ยวเพื่อสร้างในส่วนของเศรษฐกิจชุมชนค่ะ ตอนเริ่มทำปรับในเรื่องของพื้นที่นะคะโคกหนองนาเริ่มตั้งแต่มีการขุดหนองน้ำนะคะขุดหนองน้ำทำคลองไส้ไก่นะคะแล้วก็เริ่มทำปุ๋ยช่วงแรกๆเนี่ยดูเหมือนกับยังไม่มีอุปสรรคอะไรแต่พอเริ่มลงมือทำแบบจริงจังนะคะแบบเจาะลึกจริงๆเนี่ยผลปรากฏว่าเรายังไม่เข้าเข้าใจดินนะคะในพื้นที่เนี่ยอย่างเพียงพอปัญหาก็คือดินที่นี่เป็นดินดานค่ะนะคะเราได้ไปส่งตรวจแล้วปรากฏว่าไม่มีสารอาหารใดๆเลยไม่เหมาะเลยที่จะมาทำการเกษตร เรามีความแบบตั้งใจจริงนะคะเรา ตั้งใจที่จะน้อมนำในส่วนของศาสตร์พระราชานะคะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ในปัจจุบันนี้นะคะต้นไม้ในศูนย์การเรียนรู้ของเราเติบโตแล้วก็ร่มรื่นอย่างมากเลยแล้วก็มีหลากหลายมากมายหลากหลายสายพันธุ์ในทุกวันนี้นะคะก็มีผลผลิตพอเพียงนะคะที่จะแจกจ่ายเพื่อนบ้าน แล้วก็จำหน่ายและก็นำมาใช้ในส่วนของโซนร้านกาแฟร้านอาหารของเราด้วยค่ะ ค่ะก็ในส่วนของเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชนเนี่ยนะคะก็พี่หน่อยเนี่ยได้น้อมนำในส่วนของศาสตร์พระราชานะคะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ด้วยพอมีพอกินนะคะพออยู่พอมีความเพียงพอแล้วเนี่ยนะคะสามารถที่จะแบ่งปันได้อีกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเมื่อเมื่อเริ่มมีการแปรรูปเนี่ยเราจะต้องมีในส่วนของเรื่องของการดึงในส่วนของตัวชุมชนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะใน ศูนย์เรียนรู้ของเราน้องๆหรือชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ก็จะมีรายได้แล้วก็จะได้มีทักษะในเรื่องของการแปรรูปนะคะผักผลไม้ต่างๆด้วย ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ มันคือความสุข นะคะความสุขที่ได้มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลย
จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีที่ต้องเข้าไปสัมผัสและเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับโคกหนองนาโมเดลสวนป่าริมธารแห่งนี้ที่แสดงให้เห็นว่าการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่ามีประสิทธิภาพสามารถนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้จริง